ปี สองพันยี่สิบสาม โลกเทคโนโลยีระเบิดอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะ iPhone รุ่นใหม่ หรือ MacBook ที่บางกว่าเดิม แต่เป็นเพราะการมาถึงของ AI ที่เปลี่ยนวิธีการทำงานของมนุษย์ทั้งโลก ทุกบริษัทต่างแย่งชิงพื้นที่ในสนาม AI จาก Microsoft ที่จับมือกับ OpenAI อย่างแน่นแฟ้น ไปจนถึง Google ที่เปิดตัว Gemini เพื่อท้าชน จี พี ที แต่มีหนึ่งบริษัทที่เงียบผิดปกติ นั่นคือ Apple Apple ที่เคยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็น iPhone AirPods หรือ Mac กลับไม่มีบทบาทเด่นในสนาม AI เลย ลองคิดดูนี่คือบริษัทที่มีเงินสดมากที่สุดในโลก มากกว่า สองแสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ด ล้านล้านบาท แต่กลับไม่สามารถดันผลิตภัณฑ์ AI ที่น่าทึ่งออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียว ทำไมถึงเป็นแบบนั้น Apple กับวิกฤตความเร็ว Speed Crisis Apple เป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อเรื่องความรอบคอบ แต่ในยุค AI ความรอบคอบอาจกลายเป็นช้าเกินไป ตัวอย่างจริง ในขณะที่ Google ปล่อย Bard และ Microsoft เปิด Copilot ใน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Apple ยังไม่มีแม้แต่ AI Assistant ตัวใหม่มาแทน Siri ที่หลายคนบ่นว่าโง่ แม้ Apple จะมี AI อยู่ในระบบ เช่นการแต่งภาพหรือค้นหาภาพด้วย Machine Learning แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ AI เชิงสนทนา ที่ผู้ใช้คาดหวังในยุคนี้ การขาดพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ Microsoft มี OpenAI Google มี DeepMind Amazon ก็ยังมี Anthropic แต่ Apple ละไม่มีพันธมิตร AI รายใหญ่เลย วิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ Apple ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมทุกอย่างเอง ไม่ชอบพึ่งคนนอกนี่อาจเป็นดาบสองคม เพราะเมื่อโลกวิ่งเร็ว บริษัทที่รอทำเองทุกอย่างอาจตามไม่ทัน ปัญหาภายในกับทีม AI มีรายงานว่า Apple เคยตั้งทีม AI รุ่นใหม่ชื่อ Foundational Model เพื่อแข่งขันกับ จี พี ที แต่โครงการถูกลดบทบาทลง และหลายทีมงานต้องย้ายไปทำด้านอื่น ข้อมูลเชิงลึก Apple เคยซื้อสตาร์ทอัพ AI หลายบริษัทเช่น Xanor และ Laserlight แต่ไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์หลักได้ นี่สะท้อนถึงปัญหาในการนำเทคโนโลยีมาใช้จริง ความเสี่ยงต่ออนาคตของ Siri และระบบ Apple ถ้า Apple ไม่เร่งพัฒนา AI แบบเดียวกับ จี พี ที หรือ Gemini Siri จะกลายเป็นฟีเจอร์ล้าหลังที่ผู้ใช้ไม่อยากใช้ ลองนึกภาพว่า คนใช้ iPhone แต่กลับเปิดแอป ChatGPT แทน Siri คนใช้ Mac แต่พึ่งพา Copilot จาก Microsoft นี่คือความเสี่ยงที่อาจทำให้ Apple เสียฐานผู้ใช้งานระยะยาว ความคาดหวังในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบห้า มีข่าวลือว่า Apple กำลังวางแผนเปิดตัวฟีเจอร์ AI ใหม่ใน iOS สิบแปด และ macOS รุ่นถัดไป อาจมีระบบ On Device AI เพื่อให้ผู้ใช้ใช้งาน จี พี ที แบบไม่ต้องต่อเน็ต Siri เวอร์ชันใหม่อาจใช้ แอล แอล เอ็ม Large Language Model ที่พัฒนาโดย Apple เอง แต่จะทันหรือไม่ ในโลก AI ที่เปลี่ยนทุก สาม เดือน การรออีกปีอาจช้าเกินไป Apple ยังทันไหม Apple ไม่ได้ล้มหรือหมดอนาคต แต่สิ่งที่เราเห็นคือ ยักษ์ใหญ่ที่อาจหลงลืมวิธีวิ่ง ในยุคที่ AI เปลี่ยนโลก บริษัทที่เคยช้าอาจไม่ใช่แค่ตามไม่ทัน แต่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง Apple ต้องตัดสินใจว่าจะเป็นผู้นำโลกอนาคต หรือแค่แบรนด์หรูที่คนใช้เพราะดีไซน์ ไม่ใช่นวัตกรรม ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.